สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหมิวนะคะ B-MED Channel ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึง หก ผลไม้นะคะ ที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโควิดค่ะ หนึ่ง นะคะ สตรอเบอรี่ค่ะ จะช่วยป้องกันหวัด บำรุงสายตา สอง มะขามป้อมนะคะ จะมีวิตามินซีสูงค่ะ สาม ค่ะ กีวีนะคะ กีวีจะกระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ๆค่ะ ป้องกันหวัดและสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ สี่ นะคะ เงาะ เงาะจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียและมีวิตามินซีสูงค่ะ ห้า นะคะ ลิ้นจี่ค่ะ ลิ้นจี่จะช่วยบรรเทาการปวดเมื่อยและบรรเทาอาการคัดจมูกค่ะ หก นะคะ มะละกอสุกค่ะ มะละกอสุกนะคะ จะช่วยขับปัสสาวะและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน